โอ้โห โอ้ ปาด พลังนมเม็ดนะคะ เออ อะยก โอ้ โอ้ ใส่หัวคนซะเนาะ เออ ตกใส่หัวพ่อแท้ๆ ละ เอา จับไว้ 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 มิ่ง จับไว้
เก็บ จับก่อน เก็บก่อน เก็บ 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 สูง
เก็บฟืนแลกนมเม็ดนะครับ โอ้ ตกใส่หัว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่แฟนคลับทุกท่านค่ะ ตอนนี้เรากำลังตามหาลูกช้างนะคะ ไม่ทราบ ไม่รู้สาเหตุว่าไปคึกไปตกมันที่ไหน อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย มาแล้วครับ ฮึ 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 ไปเที่ยวไหนมา ฮึ โอ้ อาลาไปเข้าป่ามาครับ เข้าป่าหญ้าพ่อใหญ่พวย เออ เอาแล้วไง ออกมาแล้วค่ะ หาเรื่องไก่แล้วนะคะนี่ ไปแบบบ่งึดบ่สนใจอีหยังเลยค่ะ เนี่ย ไปบอกแม่ก่อน จะไปไหน จะไปทำอะไร เออ บอกแม่ก่อน บอกแม่ก่อน แม่ครับ อาลาขออนุญาตเที่ยวเด้อแม่เด้อ นั่น เป็นไงล่ะ เป็นไง ดูใกล้ๆ นะคะ นั่น ขี้ตมติดตา แม่รู้แล้ว แม่ว่า ไปกับไป แต่อย่าดื้อหลายเด้อ ดื้อบ่ ดื้อไหม มิ่งดื้อบ่ บ่ดื้อครับ โอ้โห โอ้ มีแต่ขี้ตมขี้โคลนนะคะนี่ มิ่งบอกว่า เอ้ย อาลามีความสุขที่สุดเลยแม่ ม่วนเลยครับนี่ เนี่ย ความสุขของผมครับ เออ เริ่มจะเคลียร์ เริ่มจะขุดอีกแล้ว บ่ต้องเลยนะ ปาด เสียงเพิ่นปล่อยลมแหม เฮ้อ ไปแล้วเด้อ หูกลางหางชี้ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ตามไปดูกันนะคะ มิ่งจะไปถึงไหน โอ้ เก็บ เก็บมา เก็บมา เก็บมาลูก เก็บมามิ่ง ถุงปุ๋ยหยังนั่นเก็บมาเร็ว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  คุณมีปัญหากับกระสอบแล้วนะคะ กระสอบปุ๋ย อัจฉะ
ถุงของมัน
เอาบัดที่นี่ เล่นเองงงเองล่ะค่ะ
มามา นี่ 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 เอาไหมนี่ เร็ว
เรียกไปเบิ้ง เอิ้นไปเบิ้ง
เร็ว น้องเบนแล้ว น้องเบนแล้ว อย่ากับบัวไหลมาพี่ มาพี่
ไปแล้ว ไปแล้ว ได้ยินเสียงพ่ออ้วนเอิ้นไปแล้ว
มานี่ มา มา ครับก่อน
มีหยังให้หล่ากินครับ
ครับ ครับก่อน
ครับ รอๆ ก่อน โอ้ย ลมแฮงแท้เนาะนี่เนาะ
ครับ นั่งลง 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 นั่งเร็ว นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็ว
โอ้
นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง บ่นั่ง
บ่นั่ง บ่นั่ง
นั่งลง
มีต่อต้านอีกค่ะนี่
โอ้ย นั่งลง
ทาแป้ง
กินบ่นี่ กินบ่นี่
ไม่ต้องเผื่อแผ่แม่นะลูก นี่
นั่งลงก่อน นั่ง นั่ง เก็บไป เก็บ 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 เดี๋ยวเก็บ
เก็บหยังครับ
เก็บ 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 สูง สูง
โอ้โห โอ้ ปาด
เก็บ
พลังนมเม็ดนะคะ เออ อะยก โอ้ โอ้ ใส่หัวคนซะเนาะ
ไปเก็บไป
เออ ช้างน้อยคือพลังหลายแต่ว่า
สูง
เออ ตกใส่หัวพ่อแท้ๆ ละ เอา จับไว้ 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 มิ่ง จับไว้
เก็บ จับก่อน เก็บก่อน เก็บ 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 สูง
เก็บฟืนแลกนมเม็ดนะครับ โอ้ ตก เฮ้ย สบายใจมิ่งวะ ไม่ได้แกล้งคนอ้วน
ครับก่อน ครับดีๆ ก่อนครับ ครับรอก่อนนะ ครับรอครับ ครับรอเร็ว ครับรอเร็ว
ครับ รอๆ ก่อนครับ
ครับรอก่อนเร็ว
ครับ รอๆ เบิ่งเฮ็ดจังได๋ครับ รอๆ นั่น
ครับเร็ว ครับ บ่อยครับ คือบ่ครับ
นี่เก็บ เก็บฟืนแลกอีกแล้ว เก็บไม้แลก เอ้า
ไปเลย เอา เก็บ เก็บสูง สูง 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 สูง
สูงไว้ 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 สูงไว้
สูง
สูงครับ สูง
สูง สูง เออ
เออ ไม้กระทาตัวนั้น
สูง
<laughs> ไม้กระทา
สูง เอามา เอามา
ตะละแลกแตกชึ่ง แตกชึ่ง แตกชึ่ง โอ้
โอ้
ไม้กระทาพี่ดาวงามๆ เด้ เบิ่งของมิ่งแหม
ถอยก่อน ถอยก่อน ถอย ถอยไป สูง สูง สูง
สูงแล้วครับ สูงแล้ว สูงแล้ว
สูง สูงอีก ขึ้นมา สูง สูง มา ขึ้นมา ขึ้นมา
ไป ไป ออกไป ออกไป ออกไป
ขึ้นมา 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 สูง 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 มา มา มา
ถือไว้ ถือไว้ ถือไว้
สูง
สูงไว้ สูงไว้ สูงไว้
มา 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 สูงมา
ไปบ่เอา
มา สูงขึ้น สูง เก็บสูง เออ มา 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 ถือมา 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 มา มา มา
<laughs> เร็ว คาถา คาถามิ่งแหม
ถือมา สูง สูง ครับก่อน ครับ ครับเลย ครับน้ำ ครับ ครับน้ำ ครับ ครับก่อน ครับ ครับ ครับเลย ครับ ครับก่อน ครับ
ว่ามันสิตีใส่หัวเจ้าซะตินั่น
มา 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 เอามา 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 หยิบมา หยิบมา เออ หยิบมา หยิบ เอามา เออ เอา
เอาไปพ่อ เอาไป รางวัลผมด้วยครับ
จำ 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 เก็บ เอามา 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 เออ เอา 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 เก็บ เก็บ เอา เดี๋ยวก่อน ไป
รางวัลผมด้วยครับ
เก็บ ดู เอามา เอามา เอามา
ตีหัวเจ้าของปอกบัดนี้
เอามา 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 เก็บมา เอามา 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 เออ เอานมเม็ดมา
นมเม็ด
นมเม็ด
นี่ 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 อ่ะ
สุดยอดเลยอะ
ทำได้ก็ต้องให้รางวัลนะครับ
ต่อไปก็จะเริ่มใส่บาตรแล้วครับ เวลาหยิบของให้พระก็ประมาณนี้ กิน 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 เอาเดี๋ยว เอา เก็บ เก็บ ลุง เอา มา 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 เออ <laughs> เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว
ถ้าฝึกแล้วก็ต้องทบทวนบ่อยๆ นะคะ
จำ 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 จำ
เดี๋ยวน้องจะลืม
สูง มา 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 เอามา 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 มาลูก มา มา มา
มา มา มา พะนะ ไปแล้ว ไปแล้ว
เอามานี่
อิ่มแล้ว
มา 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 เอามา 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 มาเร็ว มา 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 เออ มา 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 มานี่ มานี่
ทางพี้หันมาให้ถืกคนได้ไหมลูก
เออ
เอ อ เอา เออ เอา
ทำ
บอกเหตุผลหน่อยค่ะ ทำไมคุณไม่มัดโซ่
ก็น้องจะไม่วิ่งครับ ถ้ามัดโซ่ คืออย่างเช่นน้องจะไปหาพี่ดาวอย่างเงี้ย ถ้าน้องแบบจะตีเนียนก็วิ่งวิ่งพรึดไปเลยอะ แต่ถ้าคาโซ่ก็คือจะค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปจะไม่วิ่งครับ เพราะน้องก็กลัวเหยียบล้มเหมือนกันเขาก็กลัวเขา
เราไม่ได้มีเจตนา
ใช่ ไม่ได้จะ ให้เขาทำอะไรนะครับ ไม่ใช่จะลากอะไรนะ
ค่ะไม่ได้ทารุณเนาะ
ครับผม บางท่านบอกว่าทำไมไม่ปล่อยให้ลากโซ่เนี่ยครับสาเหตุ
ทำไมถึงปล่อยให้น้องลากโซ่เดี๋ยวเหยียบล้มเหยียบอะไรนะคะเขาแต่เขาก็รู้ไง
ใช่
ก็เป็นธรรมชาติของเขานั่นแหละค่ะ
มานี่มามาเร็ว มามามาหนุ่มเบนเร็ว เดี๋ยวใบไม้ครับเดินแบงค์
โอ้
เก็บมา มามามา มาเอามามาเก็บ
เก็บมาเก็บมาลูกเก็บมา
มา มา
อ่ะเก็บเก็บให้พ่อเร็วเก็บเก็บครับเก็บครับมาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆเอามาใกล้ๆพ่อเออ
มามา มามานี่ เอามา เอามา
เก่งครับเก่งครับ
เอาเก็บมาเก็บเก็บ มามา มาเอามาเก็บมาลูกเก็บมา
บ่มักใบแบบนี้แม่พ่อ
เก็บมา มามา
ใบเท่าๆบ่มีตี
สุดยอดเลยครับ
ทำได้ก็ต้องให้รางวัลคนเก่งครับ
ก็
ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ
ฝากความน่ารักไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณ ไม่เกินปีหนึ่งครับ ได้ใส่บาตรเหมือนเขาแน่นอน มิ่งทำได้แน่เพราะว่ารับรองเลย เพราะตอนนี้เริ่มแบบเริ่มจับแล้วก็ยื่นให้เรานะเมื่อก่อนเนี่ยเริ่มจับแล้วก็เอาไว้บนหัวใช่ไหม
confirm
ถ้าคุณตาสอนอย่างนั้นมา นี่เราจะเริ่มให้มิ่งแบบว่าจับแล้วก็ยื่นครับผม ก็จะลองดูยื่นก็คือยื่นเฉพาะคนให้อาหารนะแต่ว่า ถ้าเป็นแบบพระสงฆ์มาใส่บาตรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไปแล้วลูกเจ้าไปแล้ว
พระสงฆ์มาใส่บาตรอย่างเงี้ยก็อาจจะ ไปไหนไปไหนมาไม่ต้องไปอย่าเนียน อย่าเนียนไม่เอา
<laughs> อย่าเนียนอย่าเนียน
มามา
อย่าเนียนนะครับ
เอาเนี่ยเอาเอาเนี่ยเอา เอาเก็บมา มามาเอามาเอามาเอามา เอาไหมเก็บมาเก็บ เก็บก่อนเก็บ เก็บ
ก็อย่าลืมกด
เก็บเก็บ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เก็บ เก็บเก็บ
เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างทุกช่องค่ะ
เก็บ มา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 
กดกระดิ่งด้วยนะครับผม
มามา เก็บก่อนเก็บ
จะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องมิ่งนะคะ
เก็บ
ฝากความน่ารักคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เก็บก่อนเก็บ ครับก่อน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 ครับเร็ว ครับก่อนครับก่อนครับ
ครับผม
อย่าพ่อ ครับครับก่อนครับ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  ครับโอ้ขี้ขานแท้